ตื่นเช้ามาไปยืนหน้ากระจกส่องดูกูจะตายแล้วเหรอตอนนั้นอายุสี่สิบห้าปีที่แม่คีโมกลัวกลัวผมร่วง ล่าสุดปีที่ผ่านมาหมอบอกว่าไม่พบเชื้อแล้วหมอบอกว่าไม่มีลักษณะในการกลับมาเป็นโรคซ้ำ
ไม่พบเชื้อด้วย แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำด้วย
ใช่ ใช่แต่เราต้องไม่ประมาทนะเราต้องดูแลตัวเองเหมือนแต่ก่อนอาหารการกินแล้วก็สมุนไพรพี่แหม่ม
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วยาโรงพยาบาลเขาก็ให้หยุดแล้วตอนนี้
อ๋อ
โอ้ดีใจมาก <laughs> ตอนแรกคิดว่าตัวเองไม่รอดอ่ะพอเจอ ปีแรกอ่ะ
วันนี้พี่แหม่มนะคะ จะให้คุณเกตพาเราไปอัปเดตอาการป่วย แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณอัญชรีปีชา ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมกันหน่อยนะคะ ว่าวันนี้ใช้ชีวิตอย่างไร ผลตรวจล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่อัญชลี
ค่ะสวัสดี
ขออนุญาตเรียกพี่หนุ่ยแล้วกันนะคะ
ได้
ตอนนี้ต้องบอกว่ามาเจอตัวจริงเนี่ยสวยมากเลย ทุกวันนี้ยังทำเสริมสวยอะไรปกติอยู่ไหมคะ
ทำปกติค่ะ
ตั้งแต่เช้าเย็นๆทำอะไรบ้าง
คือทำงานบ้าน ตกเย็นก็ออกกำลังกาย
อืม
บางวันน่ะนะไม่ได้ออกทุกวันแต่ว่าบางทีก็ยุ่งๆ
ค่ะ
ค่ะแต่ทำเสริมสวยก็ไม่ได้ทำทุกวันแต่ว่ามีทำอยู่
อืม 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 ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ อาหารการกิน
อาหารการกินเราต้องดูแลเป็นพิเศษเลย
ยังไงคะพี่ พี่อัญชลี
คือพี่กินแต่ผักปลาแล้วก็ไข่ เนื้อห่างห่างได้ยิ่งดี ผักห้าสี
ออกกำลังกายยังไงคะตอนเย็น
ออกกำลังกายเดินเดินครึ่งชั่วโมงตอนเย็นอ่ะ
แล้วมีไปหาคุณหมออยู่ไหมคะ
หมอตรวจเลือดปีละครั้ง
อ๋อ ล่าสุดไปเมื่อไหร่คะ
ล่าสุดปีที่ผ่านมา หมอบอกว่า ไม่พบเชื้อ
อืม
แล้วหมอบอกว่าไม่มีลักษณะในการกลับมาเป็นโรคซ้ำ
โอ้โฮ
อืม
ไม่พบเชื้อด้วย แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำด้วย
ใช่ ใช่แต่เราต้องไม่ประมาทนะเราต้องดูแลตัวเองเหมือนแต่ก่อนอาหารการกินแล้วก็สมุนไพรพี่แหม่ม
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วยาโรงพยาบาลเขาก็ให้หยุดแล้วตอนนี้
อ๋อ
ทาม็อกซิเฟนยาต้านฮอร์โมน
ค่ะ
อืมเดี๋ยวพอมาช่วงเนี้ยเอาตินแก่ยาสมุนไพรพี่แหม่ม
ก็คือยาโรงพยาบาลไม่มีแล้ว
ใช่ยาโรงพยาบาลเขาว่าหยุดแล้วครบห้าปีแล้ว
โอ้ เป็นยังไงคะ พอใจกับผลไหมคะ
โอ้ดีใจมาก <laughs> ตอนแรกคิดว่าตัวเองไม่รอดอ่ะพอเจอ ปีแรกอ่ะ ทุกคนในบ้านไม่รู้นะว่าพี่เครียดอ่ะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาไปยืนหน้ากระจกส่องดูกูจะตายแล้วเหรอตอนนั้นอายุสี่สิบห้าปี
อืม
พออยู่มาเนี่ยไปเจอในเพจพี่แหม่ม เราก็ไม่มีทางเลือกนะเลือกไปก่อน ก็อยู่มาได้จนทุกวันนี้
โอ
คือ้ถ้าไม่บอกบางคนก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคร้ายนะ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกเขาก็ก็ถามว่ากินอะไรก็แนะให้เขาแนะให้
ค่ะ เพราะว่า
มีคน เขาหายหลายคนมีคนหาย
ใช่ มีคนทักไหมว่าไม่เหมือนไม่เหมือนค่นเป็นมะเร็ง
ใช ใช่เขาบอกว่าแล้วเป็นตอนไหนเพราะว่าพี่ไม่ให้คีโม
อ่า
ที่ไม่ให้คีโมกลัวกลัวผมร่วง
ค่ะ
พี่ตลกมากไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่ากลัวตาย <laughs> กลัวผมร่วงอย่างเดียว
ค่ะ กลัวไม่สวยตอนนั้น
ใช่แล้วไม่คิดเลยว่าโรคมะเร็งมันจะตายอ่ะตอนนั้นอ่ะคิดว่าตัวเองไม่รอด
อ่าค่ะ อืม
อายุสี่สิบห้าก็บอกว่าใบเบญจเพสใช่ไหม
อ่าค่ะ
เอาตกเลขห้าตายแล้วกูจะตายแล้วเหรอเนี่ย
อืม
แต่เราอยู่รอดมาได้ก็ขอบคุณพี่แหม่มมากเลยที่มีสมุนไพรดีๆ
อืม ค่ะ นอกจากเรื่องอาหารการกินออกกำลังกายแล้ว
ออกกำลังกาย
พี่อัญชลีมีวิธีการทานสมุนไพรพี่แหม่มยังไงทุกวันนี้
ก่อนนอนสองเม็ด
ต้องบอกว่าพี่อัญชลีมีวิธีการดูแลตัวเองดีมาก และก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญ
ใช่ใช่
ช่วยพี่แหม่มในการดูแลผู้ป่วยมากมายเลย
ใช่ใช่หลายคนหลายคน
ทั้งภาคใต้ทั้งอะไรเลย มีเคสไหนที่เรารู้สึกภูมิใจไหมคะ ที่เราดูดูแลเขาด้วยแล้วเขาก็ดีขึ้น
มี เคสแรกเลยพี่สวัสดิ์ที่อยู่จันทบุรี
ค่ะ
ก็เป็นลำไส้นะเป็นที่ร้อยลำไส้ระยะสี่แล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นไตระยะสี่ด้วย แต่หมอที่โรงพยาบาลก็ห้ามกินสมุนไพรใช่ไหม
ค่ะ
พี่สวัสดิ์ไม่บอกพี่ว่าก็เป็นเป็นไตระยะสี่ พอมารู้ทีหลังอ่ะก็บอกว่าจากไตระยะสี่ตอนนี้กลับมาอยู่ระยะหนึ่ง พี่ก็เอ้าแล้วพี่ไม่พูดตอนแรกนุ้ยไม่ใช่รู้นี่ว่าพี่เป็นไตด้วยเห็นหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าสมุนไพรอย่ากินไม่ได้นะมันทำลายไต แต่ของเราหายอ่ะ
อา
เออ
ภูมิใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วหมอบอกว่าทำซีทีสแกนไม่ได้อ่ะพี่สวัสดิ์อ่ะนะ ไตระยะสี่ไตจะวายแล้วหมอบอก มาหายอ่ะ
อืม หาย
ใช่
ต้องบอกว่าพี่สวัสดิ์ก็คือดีขึ้น
ใช่
พี่อัญชลีมีอะไรจะบอกผู้ป่วยที่กำลังท้อสิ้นหวังนี้ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องกลัวทุกวันนี้โรคมะเร็งเป็นและไม่ได้ตายทุกคนคนที่ไม่เป็นมะเร็งอ่ะนะบางคนตายก่อนเรา ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งแล้วต้องตายอ่ะเดี๋ยวนี้ มันมีทางเลือกรักษาโรงพยาบาลแล้วนะถ้าควบคู่กับสมุนไพรอ่ะนะ ดีมากหายเป็นระยะอันสั้นเลยเหมือนน้องปฏิหารย์เจ็ดเดือน
ค่ะ อืม
หาย
ก็คือพี่อัญชลีแนะนำว่าให้รักษาควบคู่ดีที่สุด
ใช่ใช่สมมุติว่ากินแต่สมุนไพรแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ตรวจเลือดเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อหมดแล้วยังอ่ะนะ ต้องไปหาหมอด้วยทุกวันนี้พี่นะ
อืม
ตรวจเลือดปีละครั้งไม่มีเชื้อแล้ว
อืม เพราะอะไรถึงเชื่อมั่นในสมุนไพรพี่แหม่มเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่คิดแต่เห็นเขาหายกันแล้วทีเนี้ยมั่นใจในคำพูดของพี่แหม่มว่าอย่าไปท้อแท้เป็นโรคมะเร็งอ่ะหายได้อย่าไปท้อใจ ก็กำลังใจอะนะที่พี่แหม่มบอกผู้ป่วยอย่าท้อแท้ คำว่าท้อแท้นะคนหมดหวังสิ้นหวังอะรู้สึกว่าตัวเองใกล้ตายอะ
ค่ะอืม
แต่ดีใจมากเลยทุกวันนี้ไม่ได้หายคนเดียวมีเพื่อนๆหายตามกันมาอื้ม
โอ ค่ะ พี่อัญชลีมีอะไรฝากถึงพี่แหม่มไหมคะ พูดได้เลย
ฝากขอบคุณมากเลยอยากกอดตอนนี้เลย ขอบคุณมากที่คุณแหม่มมีสมุนไพรดีๆให้ผู้ป่วยได้ทาน
ทีมงานต้องขอขอบคุณ ขอให้พี่อัญชลีเนี่ยดูแลตัวเองแบบนี้ด้วยดูแลผู้ป่วยแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพื่อที่สุขภาพเนี่ยจะได้แข็งแรง แล้วก็อยู่กันไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่อัญชลีมากนะคะ
ค่ะ
คุณอัญชลีปีชานะคะ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่แบ่งปันประสบการณ์ป่วยมะเร็ง แล้วก็การรักษาของตัวเองให้กับเพื่อนๆผู้ป่วยมะเร็งมากมายเลยค่ะ และทุกวันนี้นะคะ คุณอัญชลีก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ติดตามชมเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ได้ที่เพจพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง ครั้งหน้าเราจะไปอัปเดตการใช้ชีวิตผู้ป่วยคนไหน มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ